จ๊ะเอ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคน สบายดีกันวะจ้า ข่อยก็ จังซี่ล่ะจ้าบ่ครบ32มื้อนี่ ขาดพร้อมบ่เกินขาดพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยสบายพี่น้องเป็นไข้หวัดยังหงเลียงอ่ะมากินข้าวมา เห็นบ่ว่าข่อยมีหยังกินนี่ นี่ ตำบักหุ่งพี่น้อง มันสิอิ่มบ่ล่ะมันคือหน่อยแท้มีแต่ตะน้ำเบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักหุ่งซื่อๆเนี่ย ข่อยบ่ใส่อีหยัง ใส่พริก2หน่วยพี่น้อง อันกับอันผักบุ้ง ผักบุ้งอันนี้เขาเอิ้นผักกันจองเนาะผักกันจองมันเฮาเนาะ นี่กับผักกาดกับขนมเส้นซื้อขนมเส้นมา20 บาทได้หลายพี่น้องเบิ่งมันก็สิยุ่มให้พวกเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะนี่เส้นงามๆพุ่นน่ะอู้ยสุดยอดเลย มากินน้ำข่อยพี่น้องกับน้ำจิ้มเดี๋ยวเราอันนี้เข้าปากก่อน แซ่บเอานี่ออกกันนี่มันเกิด อันน้ำยังก็น้ำชาเย็นบ่จ้าชาเย็นแม่นบ่ แม่นบ่บ่แม่นก็แม่นดอกข่อยก็ลืมชื่อข่อยสั่งเพิ่นเพิ่นว่าเอาชาเย็นข่อยก็เอาชาเย็นแม่นอยู่ดอกเนาะชาเย็นเนาะ กับน้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม ซื้อกุ้งมา ซื้อกุ้งอยู่หม่องถนนที่นี่นี่นี่หม่องนาถนนนี่นาถนนนาหาดไหมจ้า นาหาดพัทยานี่ ข่อยเปิดประมาณนี้บ่ได้มันแสงมันเข้าบ่แสงมันเข้ากล้องมันเหลี่ยมตาไหมพี่น้องมันไม่เหลี่ยมตาข่อยได้เหลี่ยมตาพวกเจ้าบ่ข่อยเป็นห่วงพวกเจ้าข่อยก็เลยเอานี่เปิดเครื่องนึงนี่กุ้งตัวใหญ่บ่นี่ กุ้งอันที่เขาอันเป็นกุ้งต้มขายไหมจ้าแม่นบ่ที่เขาถือขายนั่นน่ะอันเมดนี่200ได้จากตัวตัวใหญ่ๆถือกันยังว่าพี่น้องได้จากตัวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7ได้14ตัวพี่น้องได้14ตัว กินมามากินน้ำข่อยนี่ยิ่งไหลเอิ้นกินข้าวนั่นว่างหันข่อยย่างขึ้นมา ข่อยย่างขึ้นมาข่อยไปซื้อตำบักหุ่งแม่บ้านถาม ข่อยเอิ้นเรากินข้าว ข่อยก็บ่ฮู้จักเพิ่นหรอกแต่เพิ่นฮู้จักข่อยพี่น้อง ว่ามามามากินข้าวนำกันเพิ่นว่า ใช่คนที่ทำ YouTube ไหมคะว่าซั่นน่ะ แม่นจ้าฉันชื่อชมพูใช่ไหมว่าซั่น แม่นจ้าแม่นเพิ่นเป็นคนใต้ข่อยลืมชื่อเพิ่นเพิ่นบอกชื่อข่อยอยู่ว่างั้น ข่อยเอิ้นเพิ่นมากินข้าวนำเพิ่นก็บ่กิน งึดหลายเอิ้นกินข้าวก็เอิ้นยากเนาะพวกเจ้านี่โอ้ยจำเป๊ะข่อยลืมเอาซ้อนมาข่อยแลบลิ้นยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้ออ่าฮะ ครับ ลองนำตามเพลงเสียงข่อยม่วนบ่ ข่อยหายไข้แล้วล่ะแต่ว่าก็เจ็บคออยู่ เสียงมันก็สิไหลๆแน่เนาะพี่น้องเนาะตามมันเถอะ มันสิไหลไปฮอดไสค่ะตามมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ แลบลิ้นยาวๆเลยเถอะ พอไหม มันละแซ่บ เจ็บคออยู่พี่น้องสิอื่นยากอยู่จักหน่อยแต่ว่าก็แซ่บพี่น้องข่อยกินหยังก็แซ่บ กินน้ำพี่น้องกินน้ำ น้ำก็แซ่บ ยังก็แซ่บหมด สุดยอดสุดยอดสุดยอดมามามากินน้ำกันข่อยแกะกุ้งให้ มื้อวานนี่ เขาไปซื้อจังสีมาคือกัน มื้ออันนั้นมื้อเว้นซื้อมา600 บาทเพิ่นแถมให้ตั้งโอ้หลายตัวพี่น้องมากินกันกับหมู่พ่อใหญ่กับพ่อใหญ่ ยืดหลายฝรั่งผีบ้าแกะกุ้งบ่เป็นพี่น้อง ข่อยต้องแกะให้มันนี่ผู้ข่อยแกะข่อยบ่ได้กินตัวพี่น้องข่อยบ่สนข่อยดูดมันเป็นไข่เลยพี่น้องมา แกะกุ้งบ่เป็นฝรั่งผีบ้า งึดหลายทำไมคือขี้ลายแท้ฝรั่งนี่ให้ข่อยแกะให้แม่ข่อยบ่ได้กินเลยพี่น้องข่อยได้กินแต่ไข่มันนี่ข่อยก็แกะให้เพิ่นข่อยแกะสิพี่น้อง ข่อยดูดกินไข่หมด เพราะว่าฝรั่งเขาบ่กินไข่มัน ข่อยดูดกินไข่ก็ข่อยได้กินหัว ข่อยได้กินแต่ไข่กับหัวมันพี่น้องตัวมันเอาให้เขาหมดเจ้าของบ่ได้กินสมน้ำหน้าเจ้าของ มึงได้ซื้อมา ส่วนมันยังกินน้ำบ่นั่น เจ้ากินซะเถ่าไปเล่นน้ำซะไปเล่นน้ำกับหมู่เทิงพุ่น เนาะ ไข่มันแซ่บพี่น้อง มันนี่ก็ไปซื้อมาส่วนมันยังบ่กินส่วนหมู่เราก็บ่กินข่อยกินคนเดียวเลยบัดนี้เห็นบ่สุดยอดเลย14ตัวพี่น้อง สุดยอด บ่ต้องไปแกะให้เพิ่น งึดหลายฝรั่งแกะกุ้งบ่เป็นงึดแห้ง แห้งปลาคือกันเด้อข่อยซื้อปลามาเป็นโตงใช่ไหมพี่น้อง มันเป็นกลางเนาะพ่อใหญ่ก็มากินเด้ เพิ่นแกะบ่เป็นพ่อใหญ่ข่อยน่ะ งึดหลาย ถ้ากินกลางโอ้ยคันกินกลางคันกินปลาต้องบ่มีกลางถึงกินได้พ่อใหญ่ บ่ แซ่บ มันบ่มีอัน มีแนววางอันนี้มันเนาะ นี่ข่อยขอจานโรงแรมมามื้อนี้ข่อยฉลาดข่อยขอจานโรงแรมมาตอนนั้นที่ข่อยกินอยู่กรุงเทพข่อยลืมคิดพี่น้อง อย่าด่าข่อยเด้อข่อยเป็นคนอันหยังก่อนล่ะ สลัดหน่อยไหมพี่น้องสลัดอยู่ห่างน้อยเดียวใครก็บ่สลัดเด้เนาะพี่น้องเนาะ สลัดอยู่น้อยเดียวเห็นบ่นี่มื้อวานข่อยได้กินจังซี่มื้อนี้ข่อยก็สิกินอีกคือเก่ามันกินได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเนาะ แซ่บ กินข้าวสุดยอด มากินน้ำข่อยเนาะ พอแฟนคลับอยู่ข้างล่างเพิ่นเป็นแม่บ้านอยู่นี่อยู่โรงแรม เพิ่นถามเอิ้นเพิ่นไม่กินข้าวเพิ่นก็บ่มา เอิ้นยากพวกเจ้าเอิ้นกินข้าวเอิ้นยากงึดหลาย ข่อยสิเฮ็ดวิดีโอไม่กินข้าวนำข่อยซั่นดอก เบิ่งเด้อมื้อแลงซั่นดอกว่าเบิ่งบ่ได้มื้อแลงอันลูกบ่อยู่ว่าซั่นว่าคันลูกอยู่จังสิได้เบิ่งว่าซั่นว่า เพิ่นว่าลูกอยู่จังสิได้เบิ่ง ก็สิอัน อิหยังก็ล่ะก็สิอัน เบิ่งของเครื่องของลูกแหมจ้าเพิ่นบอกข่อยข่อยก็จำบ่ได้เบิ่งกุ้งว่าข่อยเอาหยังออกบ่ตัวใหญ่บ่พี่น้อง นี่บ่จำเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยกินอ่างพวกเจ้ามา เอิ้นกินเอิ้นยาก เจ็บคอพี่น้อง สามบ่สนอันแฟนคลับ บอกว่า ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะได้อ่านคอมเมนต์อยู่มื้อเช้านี่ที่ลงเฟซที่ลงอันเฟซว่าซั่นที่ลงอัน วิดีโอมื้อเช้าแหมจ้ะที่ลงอัน YouTube มื้อเช้านี่ตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดวิดีโอข่อยอ่านคอมเมนต์หมดซุคนอยู่จ้ะหั้งบ่ทันได้ตอบจ้ะเพราะข่อยนอนหมดมื้อบ่สบายไงข่อยก็เลยนอนหมดมื้อบ่ได้ตอบพวกเจ้าคอมเมนต์บ่ตอบก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวไปฮอดบ้านก็สิไล่ตอบให้หมดเลย สิพยายามตอบทุกคนล่ะเดี๋ยวกินอันนี้หมดแล้วข่อยก็สิได้ขึ้นไปหาพ่อใหญ่ข้างเทิงก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์พวกเจ้าอีกก็สิมื้อแลงพุ่นล่ะ ตอบมันทุกคนจ้ะตอบหมดอย่าเพิ่มน้อยใจได้เห็นข่อยบ่ตอบเด้อจ้ะเด้อฮักข่อยไว้เด้อจ้ะเด้อข่อยฮักพวกเจ้าข่อยก็สิท่าพุ่นล่ะอันไหนที่บ่ได้ตอบก็สิถามแม่บ้านก่อนจังสิได้ตอบก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะฮักสุขุสุคน มามามา แซ่บแซ่บเลยผักกันจอง เอาย่างอะไรพี่น้อง เอาย่างให้มันนิ่มๆมากินกับมันแซ่บสุดยอดเลย โอ้ย อื่นยากอยู่พี่น้อง ว่าเก็บคอ มื้อนี้ใครแน่มื้อนี้ อัน จังไดก็ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนนะจ๊ะที่คอมเมนต์มาอวยพรให้หายไข้หายป่วยเร็วๆอันอวยพรให้ข่อยกับอวยพรพ่อใหญ่เนาะจ๊ะเนาะพ่อใหญ่ก็หายแล้วล่ะจ้ะหายแล้วเอามาติดข่อยบัดนี้ หงึดหลายพ่อใหญ่หักเมียแฮงเอาไข่ติดเมียโอ้ยละงึดละงอ อันนี้มันเป็นอีหยังมันเป็นไข่มันบอกไข่มันเนี่ยเนาะเนี่ยเนาะอยู่หม่องหัวนั่นไหมว่ามันขี้มันเลยเนาะไข่มันเลยเนาะกินเลย ข่อยว่าไข่มัน ขี้มันจะเป็นจังซี่ เนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ อันแฟนคลับบอกว่า อันบ่สบายให้กินตำบักหุ่งเผ็ดๆสั่นหายสั่นว่าสิน่ะคนซื้อมาเผ็ดๆน่ะข่อยกินลองมื้ออันนี้ก็เผ็ด ข่อยเว้าง่ายเด้ บอกข่อยเฮ็ดข่อยก็เฮ็ดได้หมอ บอกแต่ข่อยซื้อมาเผ็ดๆข่อยก็กินบัดนี้สุดยอดเลย พี่น้องเอ้ย แล้วเห็นหน้าข่อยชัดบ่จ้ะ อันขอบคุณแฟนคลับสุขุสุคนนะจ๊ะไปใส่มาใส่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ทักอยู่พัทยาคือกันหลายหลาย ย่างไปถนนหนทางเพิ่นเห็นเพิ่นก็ทักจ้ะมันแม่บ้านอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นก็ทักเพิ่นว่าสิทักแต่หลายมื้อแล้วเพิ่นบ่แน่ใจว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เบิ่งซุมื้อล่ะเพิ่นว่า มานี่4มื้อนี้ แม่นบ่คันข้อยจำบ่ผิด ก็สิแม่นอยู่ล่ะคันข้อยจำผิดก็อย่าว่าข้อยเด้อสิบ่ไป4มื้อนี้บ่ เพิ่นก็เบิ่งซุมื้อเพิ่นเห็นแต่มื้อแรก เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นว่าเจ้าผู้งามเด้อข่อยบ่กล้าทักเจ้าว่าซั่นผู้งามกว่าในทีวีว่าซั่นว่าโอ้ยย่องข่อยข่อยสิบ่ลอยซะบ่พี่น้อง ข่อยงามอยู่บ่พี่น้อง งึดหลาย บอกไปแล้วอีหลีพี่น้อง เขาบ่ตั๋วหรอก อย่าด่าข่อยเด้อล่ะข่อยเว้าเรื่องจริงข่อยบ่ตั๋วดอกข่อยตั๋วบ่เป็น เพิ่นว่าข่อยผู้งามพี่น้อง ก็เพิ่นสิว่าข่อยผู้งามข่อยถามเพิ่นเรื่องนั่นน่ะ ข่อยถามว่าข่อยผู้งามบ่ คันข่อยบ่ถามเพิ่นก็สิบ่บอกข่อยดอกพี่น้อง ข่อยผู้งามบ่ ผู้งามก่อนในทีวีบ่ผู้งามกว่าในทีวีจ้าซั่น ข่อยบ่กล้าทักเจ้าซั่น ข่อยเห็นเจ้าตั้งมื้อแรกข่อยบ่แน่ใจเพิ่นมาเบิ่งมื้อนี้ บัดเบิ่งมื้อนี้เพิ่นเจ้าเว้านำข่อยเสียงเจ้าบัดแม่นอีหยังก็แม่นว่าซั่นว่าตัวจริงเสียงจริงเด้อยายว่าซั่นว่างามว่าซั่นว่าเพิ่นเป็นคนใต้เพิ่นก็เว้าอีสานได้จ้ะ สุดยอด เมื่อคืนนี่พากันพ่อใหญ่ไปเที่ยวแฟนคลับ ก็เห็นหลายคนจ้ะเห็นเพิ่นก็ทัก ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อแฟนคลับที่เขามาทักทายกันเนาะจ้าเนาะ ที่ฮักที่แพงกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆบ่เห็นพวกย่านพวกเจ้าแล่นหนีข่อยอยู่ผู้ฮ้ายโพด เนี่ย ผู้ฮ้ายตามมันเถาว่าจะกินข้าวแซ่บพี่น้องเนาะ หม่อนแซ่บหม่อนแซ่บ ใส่มัน10 นิ้วรถเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ ที่เขาอื่นนี่มา เจ็บคอพี่น้องก็เจ็บคอ เจ็บคอเจ็บคอแห้ง กินยาอมเอาแต่ว่าเขาสิกินนี่ให้มันเผ็ดๆกินเผ็ดบ่ค่อยได้แต่ว่าเขาสิกินเผ็ดๆใส่พริก2 เม็ดพี่ สีแดงป่ะ พริกบ้านเฮาพริกแห้ง2 เม็ด เผ็ด เผ็ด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 แซ่บพี่น้อง เมื่อคืนนี่ แม่พาไปกินข้าว เขาสั่งอ่ะ เขามากินอาหารทะเลเนาะจ้ะเนาะ ปลากุ้งอย่างเดียวเขามากิน เขาก็ได้สั่ง lobster มา lobster มันเป็นอย่าง บ้านเฮาเอิ้นหยังก่อนกุ้งมังกรไหมจ๊ะ กุ้งมังกรตัวอย่างใหญ่หนึ่ง ตัวหนึ่ง3,000 บาท สั่งมากิน กินคนเดียวพี่น้อง พ่อใหญ่บ่กินน้ำ เรื่องยังให้ฟัง มันแซ่บอยู่พี่น้อง มันแซ่บอยู่ แต่ว่าอันนี้แซ่บกว่า เชื่อข่อยเด้อ พวกเจ้าลองไปกินเบิ่ง อัน lobster มันสิเนื้อแข็งพี่น้องเนื้อแข็งมันบ่นิ่ม มันเนื้อแข็งพี่น้อง จังสิแซ่บกว่าพี่น้องตัวน้อยๆนี่สิตัวแบบแซ่บกว่า เจ็บหอดลิ้นพี่น้องเอ้ยหลาย สามมันบ่ทนสีทนได้ เมื่อคืนนี่เข้าบ้านประมาณตีหนึ่งหนึ่งน้อยกับบ้านตีหนึ่งกว่าๆประมาณนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นเกือบประมาณเกือบตีสองประมาณนั้นบ่มือไข่มันพี่น้องมือไข่ กินได้เด้พี่น้อง แซ่บ พ่อใหญ่บอกว่า เจ้านอนเหมือนมือข่อยพาเจ้าไปเที่ยวอีกมื้อนี้ว่าซั่นเนาะ ว่ารถเจ้าไปกับหมู่เนาะข่อยบ่ไป ต้องไปว่าซั่นว่าไปเป็นหมู่แล้ว เอ้าผู้ใดมาอีกล่ะเดี๋ยวขออนุญาตจ้ะ
สวัสดีครับ
You come very quickly.
Yeah, it's cold up there.
Really?
I'm gonna have a quick shower.
Really? Okay. Eat with me.
Huh?
Eat with me. บอกให้กินข้าวน้ำมื้อหน้านี้ว่าซั่นงึดหลาย สิเหม็นตาหมุงบ่เป็นหยังจ้ะสีทนในพ่อใหญ่บ่จมเขียนกินในห้องแอร์พี่น้องเอ้ยงึดหลาย อาบน้ำ ว่าจะลุก เอาไปเลย เดี๋ยว 1 minute 1 minute. เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้ออย่าเพิ่มเด้อขันรายการขายยาเสพติดพี่น้องในโรงเรียนหาเสียผายพ่อใหญ่ก่อนงึดหลาย หาเสียผายพ่อใหญ่ก่อน นี่แหละชีวิตข่อยอยู่สิแหละพี่น้อง นี่แหละชีวิตข่อย เสียผายก็หาเองบ่ได้เด้แต่เมียหาหายงึดหลาย ให้ทรเป็นเฒ่าแล้วอยู่น้ำกันซอยเดียวกันเนาะหักกัน หักกันเด้อพี่น้องเด้อหักกัน กินแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าถ้าไว้น้ำมันหนาวว่าซั่นเอ้ามันคือหนาว แดดมันออกอยู่ งึดหลาย แซ่บพี่น้องเอ้ย ได้ดูดกุ้งเอากุ้งยัดปากของเรา มาเอามันเสร็จมันแซ่บ มากินข้าวน้ำก่อนพวกเจ้า ถ้ากันเอินยากหลาย เป็นหวัดอย่าว่าเขาเด้อทั้งเป็นหวัดทั้งเจ็บคอ แซ่บหมู ถุงละ20 บาทพี่น้องอุ้ยอุ้ยแม่จ๋า ว่าเห็นก่อนอย่าเพิ่มแกะ กุ้งมันละแซ่บ หลาดหอดข้าง ข้าเขาไปใส่นอกบ้าน เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตัวจริงอีหยังก็ล่ะไข่มัน แซ่บพี่น้องแซ่บเลยไข่มัน กินได้หรือไม่ได้ข่อยก็บ่ฮู้ก็กินอย่างเดียว แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บ